ที่นี่คือฟาร์มไก่ไข่ของคุณทรัพย์ติ๊บปะละ ไก่สุขภาพดีออกไข่วันละหลายร้อยฟอง เทคนิคสำคัญคือน้ำหมักสูตรนี้ค่ะ คุณทรัพย์นำเจ้าสุโตจู ซึ่งเป็นน้ำหมักที่ได้จากการนำสารหมัก อี เอ็ม ห้า ไปหมักกับเหล้าขาว ส่วนผสมมีเหล้าขาวหนึ่งขวด อี เอ็ม ห้า หนึ่งลิตร กากน้ำตาลหนึ่งกิโลกรัม น้ำส้มสายชูหนึ่งขวด น้ำเปล่ายี่สิบลิตร สูตรนี้นี่ช่วยอะไรนะคะพี่ซับ
ช่วยไม่ให้ไก่เป็นโรค แล้วก็กลิ่นขี้ไก่ไม่เหม็นเท่าไหร่
ให้มันได้ยี่สิบต่อกากน้ำตาลหนึ่งกิโลเนาะ วิธีทำง่ายมาก ผสมทุกอย่างเข้าด้วยกันค่ะ
อันนี้น้ำส้มสายชูค่ะ นี่คือเหล้าขาวค่ะ
ใส่เท่าไหร่คะเหมือนกัน
หนึ่งขวดค่ะ
ไก่เมาไหมพี่ซับ
ไม่เมา <laughs> คนจะเมาก่อน <laughs> อันนี้คือ อี เอ็ม ค่ะ
ใส่เท่าไหร่คะ
หนึ่งลิตรเนี่ยค่ะ
หนึ่งลิตรเหมือนกัน
ค่ะ ใส่น้ำให้เต็ม ยี่สิบ ลิตรนี่เลย
ยี่สิบลิตร
แล้วก็เขย่า
อันนี้ก็เขย่านะคะ
ค่ะ ยี่สิบ วันใช้ได้เลย ถ้าเราทำสะอาดจริงๆดีๆนะ คนเป็นหวัดก็กินได้ ถ้าเราจามเราแค่จามแค่ไออย่างเงี้ย เอาจิบกินได้
การใช้งานหากต้องการลดกลิ่นเหม็น
นี่ก็กลับไป
ให้ผสมน้ำแล้วฉีดพ่นในฟาร์มได้ตามต้องการ
น้ำมันก็ออกข้างนอก
หรือเมื่อต้องการป้องกันโรคหวัด ให้ผสมน้ำในอัตราส่วนหนึ่งต่อยี่สิบลิตร ผสมให้ไก่กินได้เลยค่ะ
เราดูนะว่ามันพอดีไหม ใส่ไปอย่างเงี้ย ค่ะ กะเอา สักห้าวันก็ได้ สามวันก็ได้ แล้วแต่เรา บางทีก็สามวันครั้ง ห้าวันครั้ง
ส่วนผสมจากธรรมชาติ ไม่มีสารพิษเจือปน คุณทรัพย์นำมาใช้ได้ผลดี ลดต้นทุนค่ายาได้ไม่น้อยค่ะ